การ์ดเวทมนต์กับดักของ คาออสโซเจอร์ 9 ใบ เป็นการ์ดพิธีกรรมไปแล้ว 4 ใบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักของ Chaos Soldier มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Chaos Soldier เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่ผมเคยทำคลิปของเขาไปแล้วนะครับตอนนั้นก็คือพูดถึงมอนสเตอร์ที่เกี่ยวข้องไปนะครับแล้วก็ทีนี้จะมาพูดถึงการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างนะครับซึ่งการ์ดเวทมนต์กับดักของ Chaos Soldier นะครับที่ผมคัดมาเนี่ยมีทั้งหมด 9 ใบครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปใน intro นะว่าแม่งการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมไปแล้ว 4 ใบครับผมมอนสเตอร์ตัวหนึ่งมันจะมีการอัญเชิญพิธีกรรมอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้นก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมของ Chaos Soldier เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเยอะจริงๆนะครับเยอะขนาดที่ว่ามันก็แตกสายไปเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ไปดูในคลิปนั้นได้นะแต่ว่าการ์ดพิธีกรรมนะครับนอกจากพิธีกรรมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการ์ดเวทมนต์กับดักใบอื่นที่เอามาคุยกันได้นะครับเห็นว่าจำนวนน้อยๆอย่างนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ของแต่ละการ์ดนะครับยาวๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอฟเฟกต์ของมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับเอฟเฟกต์มันค่อนข้างยาวจริงนะครับแล้วก็มีอะไรเสริมกันก็เดี๋ยวมาเสริมกันเช่นเคยได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันก่อนเลยครับผมใบแรกคือพิธีกรรมคาออสครับพิธีกรรมคาออสก็เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะครับผมว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดในคลิปนี้นะครับการ์ดใบนี้น่าจะสั้นที่สุดแล้วครับผมก็คือว่าเอฟเฟกต์ของมันก็คือเวลาที่เราใช้งานก็คือให้เราส่งมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือที่มีเลเวลรวมกัน 8 ขึ้นไปนะครับแล้วก็อัญเชิญคาออสโซเยอร์ที่อยู่บนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการ์ดใบนี้คือคาออสฟอร์มครับ Chaos Form เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมที่มีชื่อว่า Chaos นะครับที่จริงเนี่ยมันก็ติด Chaos เยอะเหมือนกันนะมอนสเตอร์พิธีกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น Chaos Soldier อย่างนี้ Magician of Black Chaos ใช่ไหมหรือกระทั่ง Blue Eye Chaos Max อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่ง Chaos Form เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมด้วยความเป็นการ์ดพิธีกรรมนะครับก็คือส่งมอนสเตอร์ที่มีผลรวมเลเวลเท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์เป้าหมายเนี่ยลงสู่ศาลไปนะครับพอส่งลงสู่ศาลไปเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญพิธีกรรมมอนสเตอร์เป้าหมายตัวนั้นลงมาได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ Blue Eye White Dragon หรือ Black Magician ในการเป็นวัตถุดิบพิธีกรรมนะครับเราก็จะสามารถ remove Blue Eye White Dragon หรือ Black Magician ออกจากเกมไปแทนการส่งจากบนมือหรือจากบน field ได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปพิธีกรรมสุดยอดนักรบครับพิธีกรรมสุดยอดนักรบก็เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มันจะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยตรงที่ว่าใช้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมที่เป็น Chaos Soldier ครับเราจะเห็นนะว่ามีแบบสุดยอดนักดาบมีนักดาบแห่งตำนานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะมี Chaos Soldier ที่เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมหลายประเภทว่างั้นเถอะนะครับผมการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้อัญเชิญพวก Chaos Soldier เหล่านั้นได้นะครับพิธีกรรมสุดยอดนักรบเนี่ยเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมที่มีถึง2เอฟเฟกต์เลยครับผมเอฟเฟกต์แรกก่อนนะครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์พิธีกรรมทั่วไป เราส่งการ์ดมอนสเตอร์บน field หรือบนมือนะครับที่มีผลรวมเลเวล 8 หรือมากกว่า แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม Chaos Soldier 1ตัวจากบนมือลงมาได้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับอันนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น นั่นก็คือเราสามารถ remove การ์ดใบนี้นะครับพร้อมๆกับมอนสเตอร์ธาตุแสงและมอนสเตอร์ธาตุมืดอย่างละ 1 ตัว เมื่อเรา remove ไปทั้งหมดแล้วนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม Chaos Soldier จากบนมือ 1 ตัวลงมานะครับผมซึ่งเป็นการอัญเชิญแบบไม่สนใจเงื่อนไขด้วย ซึ่งเอฟเฟกนี้ของการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงสุสานไปครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการสังเคราะห์ของสุดยอดนักรบครับการสังเคราะห์ของสุดยอดนักรบเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะครับซึ่งอันนี้ก็จำเป็นต่อการใช้ในการอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมที่เป็น Chaos Soldier นะครับซึ่งการสังเคราะห์แห่งสุดยอดนักรบนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกต์อัญเชิญพิธีกรรมของการ์ดใบนี้จะมีความแปลกนิดนึงนะครับก็คือเราจะต้องส่งผลรวมเลเวลเนี่ยให้ได้ 8 ขึ้นไปนั่นแหละครับอันนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะต้องประกอบวัตถุดิบการอัญเชิญพิธีกรรมให้ได้แบบใดแบบหนึ่งดังนี้นะครับก็คือให้เราส่งการ์ดที่เป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงจากบนมือ 1 ตัว แล้วก็ส่งมอนสเตอร์ธาตุมืดจากใน deck อีก 1 ตัวลงสุสานไปครับอันนี้เป็น choice ที่1นะหรือจะเป็นส่งการ์ดมอนสเตอร์ธาตุมืดจากบนมือ 1 ตัว หรือส่งมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงจากใน deck 1 ตัวนะครับผมส่งลงสุสานไปรวมเลเวลให้ได้ 8 ขึ้นไปนะครับแล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมคาออสจากบนมือหรือจากในสุสานขึ้นมาได้ครับอันนี้คือเป็นการอัญเชิญปกติแล้วการอัญเชิญพิธีกรรมเนี่ยจะมาจากบนมือนะครับแต่ว่าอันนี้มาจากสุสานได้ด้วยครับโคตรดีโคตรดี แต่เงื่อนไขการใช้วัตถุดิบพิธีกรรมนี้อันนี้ยากนิดหนึ่งนะการ์ดใบต่อไปเมล็ดพันธุ์แห่งต้นกำเนิดครับเมล็ดพันธุ์แห่งต้นกำเนิดเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะถ้าบน field ของเรานั้นมี Chaos Soldier ตัวแทนแห่งการเริ่มต้น หรือ Chaos Emperor Dragon ตัวแทนแห่งจุดจบอยู่บน field นะครับเราจะสามารถเอาการ์ดที่ถูก remove ออกจากเกมของเราไป 2 ใบครับผมเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไป Chaos Field ครับ Chaos Field เป็นการ์ดเวทมนต์ field ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะมีเอฟเฟกถึง 3 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่1นะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้มีการเริ่มใช้งานแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอามอนสเตอร์พิธีกรรมที่เป็น Chaos Soldier นะครับจากใน deck หรือจะเป็นตัวมอนสเตอร์อัศวินดำไกอา1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือครับก็จะเป็นเอฟเฟกที่มีความเกี่ยวโยงไปยังตัวอัศวินดำไกอาซะแล้วนะเอฟเฟกที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน field zone ของเราเนี่ยมอนสเตอร์ของทั้งบน field ของเราหรือทั้งบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมีการถูกส่งลงไปสุสานจากบนมือหรือจากบน field ปุ๊บเนี่ยให้เราวาง Magic Counter 1 เม็ดต่อมอนสเตอร์1ตัวที่ถูกส่งลงไปสุสานนั่นนะครับวาง Magic Counter ไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าตัวของ Chaos Field เนี่ยมันจะรับ Magic Counter ได้ 6 เม็ดนะครับและเอฟเฟกที่ 3 คือ turn ละครั้งเราสามารถถอด Magic Counter 3 เม็ดออกไปได้นะครับแล้วก็เอาการ์ดเวทมนต์พิธีกรรม 1 ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์นะครับผมซึ่งการ์ดเวทมนต์ก็เงียบเหงานะแม่พูดไป 6 ใบนะครับผมการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมไปแล้ว 4 นะ น่ารักจริงๆเลย ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรครับผมการ์ดเวทมนต์เป็นพิธีกรรมซะส่วนใหญ่แต่ว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันก็ยาวๆอยู่นะแล้วทีนี้เนี่ยพวกการ์ดกับดักก็ยาวไม่แพ้กันแน่นอนครับมาดูการ์ดใบแรกกันก่อนเลยครับผมการ์ดใบนี้คือการจุติใหม่ของสุดยอดนักรบครับการจุติใหม่ของสุดยอดนักรบเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ของมันมี2อย่างนะครับผมอ่ะตามผมมาครับบอกแล้วว่ายาวนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ Chaos Soldier อยู่นะครับให้เราเลือก Chaos Soldier ตัวนั้นแล้วก็ส่งลงไปสุสานครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Chaos Soldier 1 ตัวนะครับที่มีชื่อการ์ดเป็นคนละตัวกับการ์ดที่เราส่งลงสุสานไปนั้นนะอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้และอันนี้ถือเป็นการอัญเชิญแบบไม่สนใจเงื่อนไขด้วยนะครับก็อัญเชิญลงมาแบบฟรีๆกันได้เลยนะและเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกไปได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ Chaos Soldier ที่อยู่ในสุสานของเรา1ตัวเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมาบนมือของเราครับและเอฟเฟกต์นี้ของการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถใช้งานใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปการริเริ่มของฟ้าดินครับการริเริ่มของฟ้าดินเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดชื่อนี้นะเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือให้เราโชว์มอนสเตอร์เผ่านักรบที่อยู่ใน deck ของเรานะครับ3ตัวให้อีกฝ่ายดูโดย1ใน3ตัวนั้นนะครับอย่างน้อยนะจะต้องมีมอนสเตอร์ Chaos Soldier หรือจะต้องมีมอนสเตอร์อัศวินดำไกอาปนอยู่ด้วยครับเอาการ์ด3ใบนั้นจากใน deck นะครับที่ผมบอกเนาะว่าจะมี Chaos Soldier หรือมีอัศวินดำไกอาเอา3ใบนั้นมาให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งสุ่มเลือก1ใน3ใบนั้นครับถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมีการสุ่มได้เป็นมอนสเตอร์ Chaos Soldier หรือเป็นมอนสเตอร์อัศวินดำไกอาเราจะสามารถเอาการ์ดใบนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ส่งลงสุสานไปนะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งสุ่มไม่ได้ Chaos Soldier หรืออัศวินดำไกอาขึ้นมาการ์ดทั้งหมดที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนั้นนะครับผมต้องถูกส่งลงไปสุสานเลยครับก็แปลกดีเนาะสำหรับแบบ deck Chaos Soldier มันก็ยังมีการ์ดที่แบบวัดดวงแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะนี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับผมการ์ดใบนี้คือโล่ของสุดยอดนักรบครับโล่ของสุดยอดนักรบเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ก็มี2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ Chaos Soldier อยู่ถ้าหากว่ามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์หรือกับดักนะครับเล็งเป้าไปที่มอนสเตอร์บน field ของเรานั้นเราจะสามารถทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกแบบเอฟเฟกต์ในสไตล์ของที่เป็นการ์ดของ Chaos Soldier กันแล้วกันนะครับถือว่าโอเคนะไม่เหมือนกับการ์ดบางใบที่แบบจำกัดเฉพาะเจาะจงใช้กับได้แค่มอนสเตอร์บางใบใช้ได้แค่เวทมนต์บางใบใช้ได้แค่กับดักอะไรเงี้ยนะแต่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถบล็อกเอฟเฟกต์ของทั้ง3ประเภทได้เลยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2ของมันนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยเราสามารถถอด Magic Counter 1เม็ดจากบน field ของเราไปได้นะครับเมื่อเราถอดเสร็จแล้วเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้จากสุสานกลับขึ้นไปเซตบน field ได้ครับผมหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะต้านพวกแบบว่าเอฟเฟกต์ของเวทมนต์มอนสเตอร์กับดักนะครับแต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวครับผมถ้าเกิดว่า การ์ดใบนี้ถูกเซตด้วยเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วถ้ามันมีการใช้งานอีกรอบนึงหรือต้องมีการออกจาก field ไปนะครับให้เรา remove การ์ดใบนี้ออกนอกเกมครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของ Chaos Soldier นะครับซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าจำนวน9ใบแล้วก็มีการ์ดเวทมนต์พิธีกรรม4ใบซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราจัด deck Chaos Soldier จริงๆจังๆแล้วเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องใส่การ์ดเวทมนต์พิธีกรรม4ใบนั้นไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะผมจำได้ว่าตอนที่ผมทำคลิป มอนสเตอร์ Chaos Soldier นะครับมีท่านผู้ชมท่านนึงบอกว่าเนี่ยเล่น deck Chaos Soldier มาตลอดเวลาเลยนะแล้วก็มาช่วยแบบปรับแก้เอฟเฟกต์ให้ผมด้วยนี่ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมลองแบบมีความคิดเห็นยังไงกับการใส่การ์ดเวทมนต์กับดักของพวก Chaos Soldier อย่างนี้ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมท่านอื่นก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ